เออ
จังใดที่จริงให้อย่า
มื้อต่อไป
สิรอ
ฟ้าวให้ไล่ไว้หลายหน่าสิขอจักหลายๆงวดซะก่อน
เอ้าก็ได้เว้ากับเพิ่นแล้วเด้
บอกให้เพื่อนโลด
สิเบรกกิน
เว้า
เออคันได้ค่ายได้ค่ายน้ำเฮาแล้วย่านเพิ่น
เก๋จังว่านี่ก็เลย
บ่ว่านี่ดอก
มาคือเก่าละนี่ดอก
เฮาสิสร้างเพิ่นสิสร้างห้องน้ำสร้างอันนั้นอีก
แม่น
เนาะ
เอาสุดไปมากบ่ยาถอยออกมาก
สร้างให้บุญ
เออ
บ่
คันบ่ให้อีก
คันว่าให้เอาขึ้นนี้
เอาคืนแน่ว่าสิ
เออ แม่นอีหลี
ลูกเล่นน้ำเอาของอีกงวดหนึงเด้อแต่เอาคืนรถเมื่อก่อน
เออๆ
เพิ่นมือบ่ทันได้ดอกปู่เมื่อปู่มาพุ่นล่ะค่อย
สุดนี่
เนี่ยไปพี่เอาไว้บ่
สิได้
อ้าวขอบคุณเจ๊วอ
พอเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวว่าท่านเว้าความฝันฝันว่าจังไดเกาะ
เอา
เออเอาลงก่อนเว้าความฝันสู่ฟังก่อน
ฝันหยัง ฝันเมื่อคืนติ
ฮะ เออ
ก็ฝันอยู่
ฝันว่าจังไดได้ยินว่าฝัน
เสียเก้าหากับฝันดีอยู่นี่ล่ะเมื่อคืน
เจ
ได้นั่นได้นี่ของอยู่
อืม
ได้กินแมวอยู่
โอ้ย
กินแมว
ป๊า
ป้าเจ๊ตะก่อยสิว่าจับกล้องแลนซะบ่
ด กินหยังบ่กินกินแมววะนี่
กินแมวอยู่ซั่นน่ะ
ผู้บ่าวกินแมวตัวนี้
เพราะว่าเคยได้กินแมวซั่นบ่เคยกินแมวเที่ย
เออ
แซ่บบ่
กินเก่าเด้เนาะ
แซ่บ
หนึ่งกินให้กินดิบ
ก็กิน
เพิ่นบ่
ก็เสียสุกปะละติเอาเฮ็ดมาให้กินละติว่ากินแมว
เจ๊ ว่าละเสียวๆเลย
จะไปอยู่นั่งอยู่ไกลเกียร์ได้
เลขลูกสาวมาไปเลขลูกสาวคือว่าไปนอนอยู่ไสดันได้ตั้ง3งวด
ว่ากินแมว เลขลูกสาวบ่มีดอกนะ
ไป เออ อันเว้ามื้อนั้นแหมอันไอ้ยายอันเพิ่นมาหาเจวอนั่นแหมที่เพิ่นว่าลูกสาวเจวอไปนอนได้3งวดติดพุ่นน่ะ
มันบ่ได้ไปนอนมันนอนเรือนมันล่ะนะอีนี่แฮ่งเว้าเองดอก
มื้อนั้น บ่ คือว่ามีดาบปู่ดาบหยังซั้นนี่เดี๋ยวนี้
ดาบปู่ก็อยู่เรือนเขาแหละเขาอยู่เรือนพู้น
อืม
อีนี่ก็ อยู่เรือนพี่เว้าซื่อ
อือฮึ
อีนางนี่อีนางเป็น น้อง
น้องแม่
เป็นลูกน้อง ลูกเอื้อยเราลูกเอื้อยเรา
เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ลูกเอื้อยเรา
ก็เป็นลูกพี่ลูกน้อง
เออนั่นล่ะพี่น้อง
เออ
มันก็เลย
เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ดาบไปอยู่เรือนเขาพู้นล่ะดาบอยู่เรือนส่ำตา
แต่ว่าเพิ่นให้คิวอยู่แม่นบ่ จั่งใดสิได้ไปเห็นเรือนเพิ่นจิ ว่าเลขเข้าคักเข้าแน่แท้
เพิ่นบ่ค่อยอยู่เรือนดอก
บ่
เพิ่นไปหาแต่ผู้บ่าว
เอาแต่ตัวเลขโลด
เอา
<coughs> นะเจ้เอาแต่ตัวเลขโลดคันเพิ่นได้มามันก็สิมา
อืม แม่น
เพิ่นมาสิ
บอกเจ้
คันเพิ่นได้มาบอกนำแหน่เด้อถ้าเพิ่นได้มา
มาบอกดอก เพิ่นมาขอกล้วยมื้อนั้น
ติคันบ่มาขอก็บ่เห็นกัน
บ่
อืม
แต่ก่อนรวยหลายเดี๋ยวนี้ทุกข์หลาย
บ่มักเลยนะ
จนว่าบ่มีสิกิน
เดี๋ยวนี้
พอได้เงินมาให้กิ๊กเบิด
เนาะอย่าเว้าพื้นเพิ่น
ว่าลูกเลขลูกสาวเลขลูกสาวบ่ทันได้มา
บ่ค่ะ
เพิ่นบ่รู้ดอกว่าไผ
อืม
บ่ว่าไผลูกบ่ว่าลูกสาวดอกลูกสาวบ่ได้มาลูกสาวยากไปขายของอยู่นี่
อืม
เลขลูกสาวได้มาไป
บ่เขาแต่แม่นล่ะเขาแต่แม่นจ้ะเจ้ล่ะ
บ่ อืม
ลูกสาวไปขายของ
แต่ว่าเจ้ฝันดี
เจ้ฝันดีดีงวดนี้เข้าแล้วย่าปู่ให้เข้าแล้ว อย่าแถลดไปเอาผู้อื่น
เอา เน้นๆคือตัวใดเจ้เอาเน้นๆคือตัวใด
เนี่ยๆก็คือ20ตัวละ
ล่าง20 อย่างเดียวแม่นบ่
20เออ
เอา
บักหลาเพิ่นบ่ขายไปก่อน
เลขบน 995พู้นล่ะ
มาซื้ออิหยัง
จ๊ะ ฮะ
บักน้ำ
มีอยู่ตัวน่ะ
มี
ไปหาเรียกเอาล่ะละ
เจ๊วอไปขายของอยู่
บอกเพิ่นหาเอา
นี่ค่ะ
อยู่ว่านี่ล่ะเขาเราเป็นโรค
ถ้าว่าบ่เอาละชุดนั้นว่าซั่น
นี่ชุดแรก
แม่มัน
อืมไหนชุดแรกน่ะ อืม
อ๋อค่ะนี่ต่องวด
นี่ชุดแรก
ค่ะ
กันพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งนะครับขันมักก็จังเอาขันบ่มักก็บ่ต้อง
เราให้จักเที่ยแล้วนี่
แต่ว่าอยู่นี่ก็มี59
เนี่ย
95อยู่เนาะ
แม่นมีอยู่มีอยู่
ครับผม
มีตัวเด่นเราอยู่
95 ก็มีอยู่ชุดแรกเนี่ยที่ให้ผมมาชุดแรก
ครับ
ก็บ่แน่ก็อาจสิมาเป็นชุดนี้ก็ได้เนาะ
แม่น
ครับ
450เนี่ย
จ้า
ชุดแรกที่เจ๊วอเพิ่นปล่อยเนาะค่ะ
บอก
ครับ
ต่องวด
เพิ่นแหน่
ชุดนี้ว่าจังไดก็เจ้นี่
เธอเบิ่งดู
นี่แหละที่ว่าเจ๊เสี่ยง
ชุดนี้ ชุดนี้
มันเป็นจังไดชุดนี้
เออชุดนี้เฮาปันนอนเฮาฝันเองนาง
เออ
ทีหลังไปเสี่ยงแล้วมันยังไง
ไปเสี่ยงแล้วมันเป็นจังไดชุดนี้
ชุดนี้ก็เข้าอยู่
เข้าข้างบนแต่ข้างล่าง 450
โอ้ชุดนี้ก็เข้าอยู่
ผู้ชายมันงูคันใต้นอนใต้คันข้างเฮานี่นะหัวโปโลขึ้นมา
เฮ้ยบ่ไปฝันอยู่ปันกินคักเนี่ยแต่เนาะ
มันฝันกินนั่นล่ะ เลขฝัน
อยากไปฝันมั่งเด้
450นั่นล่ะ ก็เอ็น นี่น่ะเอาเงินให้50 บาทนั่นล่ะ
อันนี้เขาหมุนยังไงอะไอ้บ่าว
อืม
มียิ่งเอาไม่มียิ่งเอาเงิน 50 บาทให้มาซื้อบักนาว
ฮะ
มันสิบอกเพิ่นไปบอกไปแล้วเนาะ
บอกโลด
ก็รักเดียวได้ละหลาน
ครับก็มี59อยู่หั่น
มันก็มีหาเก่าอยู่
เอาหันมาอย่าไปเบิ่งแต่เจ้าของปานนั้น
อันนี้ชุดก่อนชุดต่องวด
ก่อนต่อหัวเออนั่นล่ะ
เออหันมา FC เพิ่นเว้านำ
อันนี้ชุดต่องวดก็ยังมี 94 95 9 6 97 98ยังติดเก้าอยู่คือเก่า
เอาโลดเขาอยู่เออมันรักเดียวกันล่ะ แม่น
น้อปูดอง
อัน
ก็มี
เลยนะเอ้า
50เนี่ยพอมัน
ข่อยบ่ได้สั่งปูดองแหม
เขามาซื้อตะ เขามาซื้อบักนาว50 บาทเป็นผู้หญิงเขาเอาผู้หญิงเขาแล้วเอาด้าม4ใส่
ครับ
อืม
450เนี่ย
บ่น่าสั่งกับประตู
ครับ
บ่เอาเด้อคันดองมา
นี่นะครับ
เอาโลด
450กับ 51
เพราะว่าข่อยบ่กินปูดองเนาะ
มือบางหานึงเจ๊เอาเออ
มันหลายตัวเขาสิบ่ว่าเฮาว่าหลายตัวติล่ะ
บ่มันมีเบิดสุโตอยู่ในนี่
จ้ามีบ่ตัวอยู่ล่ะคันเข้าแล้วจักสิเท่าใดคันบ่เอาสิว่าเอา
เออ
ออกมาสิยากเนาะ
ครับ
แม่น
โอ้ยมันลืมมันว่า เอาไปโลดเขาดอกเขามาเบิ่งแน่เขา
เอาไปโลด
มาเบิ่งทำไมเฒ่า
หมุนมาพี่เก้ให้เห็นกันดิ
คือสิซื่อๆอยู่ไสบ่เฮียแท้เฒ่าเอาผู้ใหม่โศกเศร้าเด่น
เจ้าจะใจเย็นเลย
<laughs> บอกไปได้ใจขึ้นแต่เนาะ
เพราะเป็นงานแล้วกว่าสิไปซอย
<laughs>
เหลือดีกว่าไปวะนี่ข่อย งูบ่ได้กินเขาดอก
อ่า
ข่อยคนซื้อดิ
ซื้อแล้วมันก็ตามตอนแล้วนี่ซื้อแล้วบ่เอาหาซีๆมันซื้อบ่เอามันบ่น่ะ
อืม
มันนี่20ปิวมาเอาให้แน่
อืม
อืม
นาน นะปู่บอกแล้วบัดนี้บ่ นะปู่บอกว่า20
ตกลงเอาทั้งสองชุดเลยบ่เจ๊
20อะไรกลางเอาเสร็จแล้ว
เอาทั้งสองชุดได้บ่ครับ
เอาโลดพี่มันเข้าแล้ว
โอ้ยกี่ลูกบาท
จักสิว่าจังไดมันเข้าอยู่ดิพี่อันนี้หาหนึ่งมันนอนอยู่ตารางมันมาอบของเฮา
ครับ
เออ
นะเฮาเฮาเสี่ยงหัวโพโลกบ้านฝันอยู่ฝันกินยังมันเด
เขาอมหรืออมเขา
บ่ได้อบเขาดิเขาอม
เจ๊เขาอม
เฮาเลยว่าหัวเป็นหาเป็นหนึ่ง
หันมาตรง
อัน5450เขาซื้อ50 บาทไปยิ่งเอามาให้เฮาแล้ว450ใส่ให้
เออ
ของหน้าเอาเงิน50 บาทให้น่ะมันเป็น 450
เออ อืม
ผู้บ่าวไตก็ว่ามาหาเฮา
มากเลยค่ะเมียอยู่ เมียข้าเล่นของอยู่
ผู้บ่าวไตอยากอยู่ไส
<laughs> ก็ส่งลูกชายมาอยู่
อ้าว จ้า
ถ้าชุดนี้ก็เอาติดไว้เด้อค่ะ
อันนี้ชุดแรกเด้อพี่น้องเด้อต่อไปเอาโซ่ชุดที่สองอันนี้
จ้าชุดแรกเด้ อ
ชุดที่สองมาดิเจ๊
สิได้ลงเวทีเลยที่บัดนี้
ชุดที่สองมาเวทีแล้วเขาเฮ้ยมันดังๆแน่
ท้ายสุด โซ่แล้วโซ่อีกโซ่แล้วโซ่อีกญาติพี่น้องบ่เห็น
บ่ดังแล้วเจ๊คันปล่อยหลายตัว
จ้า บ่ดังมันสิเป็นหลายตัวสิบ่ดัง
เดี๋ยวไอ้บ่าวแล้วมาลอยอีกได้อีกตัวหนึ่งมันออกซ้ำ
เนี่ย อันนี้ก็รถเก่าเลยล่ะเอาให้เบิ่งอีกแน่
อ่า
<laughs> อันนี้สุดเต็ม
ผู้เต็มเนี่ย
ชุดนี้มักก็ได้เจ๊ครับ
มัก 95 เก้าฟ้าฟันได้กบหลายๆกบจะว่าหาโตมันก็95ตัว
อืม
อืม
เรียกว่ามัก95
ก็เลยเน้น95
จ้าว่าเที่ยงมันขึ้นมาได้กินได้อยู่นี่นี่นะ95
95ติกินกบได้กบเด้อ
กบหลายหลาย
อืม
เสียงถึง รักเก่ามันเข้าแล้วจักตัวได้หรอกแต่มั่นใจ 95
เลขสามตัว491 491นี่มาได้ใส่เจจับกบมันเป็น95คือเป็น491
491นี่ติมันอยู่อันนั้น
เออ มันอยู่อันนั้น
อยู่ปฏิทินเฮาปฏิทินอยู่ทางเฮียน
อ๋อ มันอยู่ปฏิทินก็เลยคิดมักใส่กัน
เออ
คือ20คือเลขปิวมา
ใช่เอาแล้วเอามาใส่กัน
เลยมาใส่กัน คือล่าง20นี่สิเป็นบนเป็นล่างก็ได้เนาะ
จ้า เออเป็นบนเป็นล่างเอาโลดเฮาก็สิซื้อทั้งบนทั้งล่างหมดละเฮาก็ได้สิว่าบ่ออกมาจับแตกมันออกบนบนล่าง
โอเคขอบคุณเจ๊วอขอนั่งรับแล้วเมื่อกี้
จ้า ผัวรับติ
เอาหันมา
<laughs> ครับ
ทางนี้แน่อีกจักเทื่อแน่เอ
ผัวบ่นวดติค่ะ
เอาขอบคุณ FC ทุกท่านเด้
อ จ้าขอบคุณค่
อครับผม
จ้า
ะเอาบ่มีโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
จ้า
คันโค้งก็ปล่อยอันเก่าได้เจ๊
จ้าอย่ามาอีกแล้วถอยโขมันสิเพิ่มทุกที